กิจกรรมนะคะของเอ๋กับน้องภูเนี่ยเขาจะมีความสุขกับการที่เขาได้เล่นได้ออกกำลังกายเหงื่อออก ที่น้องภูจะชอบมากๆคือกระดานลื่น การที่เราเล่นแป้งโดให้ขยำให้เขาทำเป็นรูปต่างๆ ช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็ก ปลูกต้นไม้เอ๋ว่ามันเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่มันน่ารักมากเลย คือบางคนถามว่าแบบเฮ้ยเธอไม่กลัวแบบลูกสกปรกหรอ การที่ลูกได้สกปรกบางทีอะทำให้เขาสร้างภูมิคุ้มกัน
เด็กกับเรื่องการเลอะเทอะนะเป็นของคู่กันค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เขากำลังพัฒนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทดลองไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดใหญ่วิ่งยืนเดินวิ่ง การใช้มือ การฝึกทานอาหาร การฝึกเล่น เลอะแน่นอนค่ะ เพราะว่าเด็กทุกคนจะต้องมีการฝึก ฝึกก็คือเลอะเปื้อน เป็นช่วงดีที่เราจะช่วยให้เขาเนี่ยฝึกการกินเอง
การที่เขาทานข้าวเองอ่ะเป็นเป็นเรื่องที่สนุกสำหรับเขาด้วย
ให้ตัวเองรู้สึกว่ามั่นใจว่าในการกินนั้นเนี่ยหนูอ่ะเป็นคนทานอาหารเองนะ ใช้มือเองนะ
โอ้โหแม่เห็นด้วยแม่เชียร์เลยเพราะว่าอยากจะให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ทำให้เขาฝึกกล้ามเนื้อทำให้พัฒนาการเขาก้าวไปอีกขั้นหนึ่งอันเนี้ยเอชอบมาก <laughs> เอว่าเรื่องเลอะเนี่ยเรื่องเล็กแต่การเลี้ยงลูกเรื่องใหญ่กว่า
ทุกรอยเปื้อนคือการเรียนรู้ใช้ Breeze Excel ขจัดคราบหนักได้ในหนึ่งนาที